วันนี้จะมาทำลาซานญ่าเป็นอาหารแลงเลยจ้า ลาซานญ่าก็คือเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันมีวิธีทำในกล่องเออไม่ใช่ในกล่องเนาะจ้ะข้างกล่องเนาะจ้ะแม่มาส่วนมากก็จะทำ หมูเนาะจ้ะหมูหรือเนื้อสับ2แพ็คจ้ะ2แพ็คกับประมาณ8ขีดนะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำมันหมูอุ้ยน้ำมันพืชแล้วก็ใส่เนื้อคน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 รวนเนื้อด้วยจ้ะรวนเนื้อบดแล้วก็เขาก็มาใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงที่เขามีให้เป็นผงด้วยจ้ะเด้อแล้วก็มาคนคนคนตัวเรียงตัวเรียงตัวเรียงเข้ากันจ้ะ จากนั้นเราก็ใส่นมแม่มากก็ใส่ทั้งนมใส่ทั้งน้ำ แล้วก็เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกก็จะเป็นครีมแล้วจ้ะนะเป็นครีมมันๆเฟิร์สจ้ะ ใส่เข้าไป เฮ็ดง่ายแฮงจ้ะพี่น้องเฮากะใส่แต่เครื่องของเขาแล้วก็ปรุงเข้ากันดูวิธีแล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยจ้ะแต่ว่าแม่เอม่านะใส่เป็นคนที่ติดอันนี้ไม่ได้ใส่ชูรสด้วยจ้ะเป็นคนที่ติดให้ตัดหวานน้อยหนึ่งจ้ะจากนั้นเราก็ เอาน้ำมันพืชมาเทถาดจ้ะแล้วก็เอา ซอสเนื้อที่เราทำเสร็จแล้ววางลงจ้ะ การทำอาหารมันไม่ได้เป็นสูตรตายตัวด้วยจ้ะ เราจะโรยชีสก่อนแล้วก็ใส่แผ่นลาซานญ่าหรือใส่แผ่นลาซานญ่าแล้วค่อยโรยชีสแล้วก็ ตักไอ้นี่ซอสเนื้อราดอีกราดอีกอะแล้วแต่เลยจ้ะเด้อ แม่เอม่าทำนี่ที่จริงมันก็จะมี ถาดเล็กอยู่จ้ะแต่ว่าวันนี้ใส่ถาดใหญ่ อบ180นี่แหละจ้ะ180ประมาณชั่วโมงหนึ่งจะได้กินของแซ่บแล้วจ้ะ ในช่วงที่รอลาซานญ่าให้สุกพี่เอม่าวันนี้เป็นวันฮาโลวีนเนาะจ้ะเนาะลูกสาวก็แต่งหน้าให้แม่จะบอกว่าหน้าที่สวยทำมาเป็นแต่งหน้าผีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แต่งให้ฟิลิปปะน้อยนึงจ้า วันนี้ฟิลิปปะอยากเป็นผีน้อยว่าสั่นว่านะวันนี้วันพี่เอม่าแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำ ไปพี่เอม่าเสร็จแล้วจ้า ไปเดินทางกันเลย ไปให้น้องเคาะ เอ็ม ฟิลิปปะดูมาทาดัน บ้องแกเด้อล่ะ บ้องแกฮัด นี่มากดกิ่งขอขนมที่บ้านป้าที่ป้าพักอยู่ข้างล่างบ้านแม่ไอ้ม่าเนาะจ้ะเนาะเขาอยู่ข้างล่างก็มากดกิ่งแล้วจะไปบ้านฟิลิปปาต่อ
Ohoi! Har du mala på deg nå? Nå var du kul.
โฟดูขนมอะไร โซนอูเวคันจะอูเว คันดูว่าแด้แหละอูเวนะ โอ้ยสนินอือ
Og så der, ja.
โส โอ้ยโอ้ยนำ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 
Ohoi.
Se her.
Så der, ja.
Min
<laughs>
Joakim.
มาส่งเอมม่ามาปาร์ตี้บ้านเพื่อนจ้ะ ไปสิลูกปาร์ตี้ฮาโลวีนส่วนแม่เอมม่าก็จะไปบ้าน น้ำหวานจะไปบ้านฟิลิปปะ โทรหาใคร โทรทำไมก็เข้าไปก่อนสิลูก
ไปลิงไงสิลูกดิ้งดองสิ ถึงบ้านฟิลิปปาแล้วจ้า โอ้ยกดกิ่งบ่ได้ เข้ามาข้างในแล้วพี่เนก็มาเปลี่ยนแต่งหน้าให้ ฟิลิปปาเป็นแบบว่าแมวน่ารักจ้าทีนี้แม่เอ็มม่าก็นั่งรอให้เด็กมากดกิ่งเด็กมากดเริ่มมากดกิ่งปีนี้5:30จ้ะ แล้วก็ขนมที่น้ำหวานเตรียมให้ก็จะให้คนละ3ด้วยจ้ะมีลูกอมแล้วก็ลูกอมที่ทำกันวันนั้นเลยจ้ะวันที่แกะสลักฟักทองแล้วก็อีกขนมอันนี้จ้ะให้คนละ3ไปเลย
God
อันนี้กลุ่มที่2จ้า เวลาเด็กน้อยมากดกิ่งนะพี่น้องเฮาก็ยื่นมือออกไปยังเสีย ยื่นมือออกไป พอเปิดประตูแล้วก็ยื่นออกไปให้เด็กน้อยตกใจ เขาสิมารูนี่แหละจ้ะ พี่แนะฟิลิปปารูปะ
Så henta du to til da, Filippa. Hente to til.
ตัวแมวเปล่า
Ja.
ไม่ได้ก็ชี้นะเด็กเนาะ
Han rører borti meg. Oi, det var ganske mange.
พี่อาม่าต้องใส่อย่างนี้โอ้ย ดูดดองดูดดองรู้จักคนรู้จัก ไฮสวัสดีค่ะ เอ็มม่าถ้าหนูเสร็จแล้วกลับมาหาแม่อีกนะ เอ็มม่า ถ้าเสร็จแล้วกลับมาหาแม่นะนั่งรถกับแม่กลับบ่ได้ยินเสียงแม่เลย
Du kan være fin.
Ja, takk, takk.
Tusen takk.
Alfa hun litt ekstra da mata og
Oi.
นะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Hvem sa det skal få ekstra?
บักกะทู <laughs> ดีใจแฮะน้องหลานโอ้ ฮะเด้
Vær så god.
To stykker hver. Tusen takk. Takk. La meg ta den andre.
คนเดียวเหรอ
Du får ta to hver.
ก็ว่าคนเดียว
Å, hun slapp den på. Se, nå to bøtter. Så mye godteri oppi henne. Sånn. To hver.
mange?
Ta to hver.
To hver.
To hver, ja.
ตอนนี้เอมม่ากลับมาหาแม่ที่บ้านน้ำหวานแล้วด้วยจ้ะแม่เอมม่าก็ได้นั่งพักหน่อยหนึ่งเพราะเริ่มทุ่มกว่านี่คนก็จะไม่ค่อยมากดกิ่งแล้วนะจ๊ะเนาะแล้วขนมมันก็เหลือเยอะน้ำหวานก็ให้ไปคนละ4 อัน
Vi har veldig mye igjen.
ฟรีแหละ
Ok, fire stykker hver.
Ja.
Ja.
Fire stykker hver.
Eivind? Se. Veldig.
ไปมากลับบ้านเนาะน้องก็จะได้แปรงฟันนอนแล้ว
Skålen der,ไปเอามาให้พี่มาด้วยบิด
En, to.
Den er ikke tom, den der du gir til andre unger.
นี่แหละจ้ะขนมเอมม่าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีนี้
Ja. Kom alt det her stjernen på middagen dere da. Det er kald middag.
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า <laughs> อัน ลาซานญ่าเสร็จแล้วจะบอกคุณสาว่าก่อนจะไป บ้านฟิลิปปาเนาะรอเด็กน้อยมากดกิ่งเอาขนมก็บอกคุณสาว่าอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะ ให้เธอมาปิดแก๊สแล้วก็กินได้นะลาซานญ่าเสร็จแล้วที่จริงมันสุกแล้วจากตอนที่แม่เอม่าไปแต่ว่ามันน้ำมันยังเยอะอยู่ก็เลย ยังใช้ไม่ได้น้ำเยอะอันนี้เสร็จแล้วจ้ะ ลาซานญ่าของเรากลับมาก็เสร็จแล้วคุณสากินไปแล้วจ้ะอันนี้แม่เอม่าจะอุ่นให้เอม่าแล้วจ้าแล้วก็กินกับขนมปังปิ้ง เอาไปเสิร์ฟเอมม่าก่อนนะจ๊ะ ที่จริงนะก็จะทำสลัดอยู่ สลัดแล้วก็มีมะเขือเทศเชอรี่ไม่มีด้วยจ้ะมะเขือเทศเชอรี่ไม่ใช่มะเขือเทศแบบนี้แล้วก็สับปะรดแล้วก็ ข้าวโพดจ้ะแต่ว่าทำไม่ทัน ไปงานฮาโลวีนก่อนเนาะแล้วคุณสาเขาก็กินง่ายๆจะบ่มีสลัดกับบ่เป็นอย่างและขนมปังก็ไม่เห็นอบกินกับลาซานญ่าได้จะเพิ่นกินแต่ลาซานญ่าอาจจะขี้ข้านเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเครื่องอบขนมปังยังเห็นอยู่ข้างล่างอยู่แปลว่าเรากินแต่ลาซานญ่านี่แหละถ้าไม่เมียคุณสาก็ไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเป็นเมียที่ดีนะคุณสาโชคดี ลาซานญ่ากับ สปาเกตตี้นี่แม่เอม่าไม่ชอบเลยจ้ะ แต่ว่าลาซานญ่านี่พอกินได้แต่ว่าถ้าเป็นสปาเกตตี้ซอสเขือเทศนี่ไปไกลๆเลย <laughs> บ่กินเอม่าบอกว่าไม่กินขนมปังวันนี้มาสั่งกินแต่ลาซานญ่าแม่เอม่าก็เลยจะจัดการ อีกแผ่นหนึ่งยังไม่มีเอม่าก็ไม่กิน ขนมปังเขาก็กินกับลาซานญ่า แต่ว่า แม่เอม่าก็ชอบ ทาเนยเนาะจ้ะ เพราะว่ามันผอมกินแล้วมันผอมดีถ้าเจ้าได้ยินเสียงทีวีคุณสาเปิดว่าทีวีฟังเลย เปิดดังดังจ้ะพี่น้อง หรือว่า เขาแก่หรือเปล่า เปิดดังแห้งเอมม่าก็คือพอ ถ้าเกิดว่าคิดว่าคุณสาแก่แล้วเปิดทีวีดังไม่ใช่เอมม่าน่ะถ้าเกิดอยู่คนเดียวดูคนเดียวนะเปิดดัง เวลาเข้าไปหาได้บอกให้ปิดเอาเสียงลงหน่อยไหมคุณสาให้กันนี่เสียงดังแห้งแม่มากเลยต้องมานั่งอยู่เนี่ย มันกินกับสลัดของเรานะจ๊ะ ร้อนๆ <coughs> ชีสมันก็ไม่ค่อยยืดเหมือนตอนเราทำเสร็จใหม่ๆเนาะ เนื้ออุ่นไมโครเวฟ ครับพอกินได้อยู่แล้วสัญญา นะเป็นสปาเกตตี้ไม่กินเลย ขนมน้ำหวานน่ะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ด้วยจ้ะพี่น้องลืมถ่ายให้ดูก่อนออกมาจากบ้านน้ำหวานเมื่อกี้นะ เพราะว่า ปกติทุ่มครึ่งเนี่ยเด็กมันก็เริ่มหมดแล้วจ้ะเพราะว่าเด็กส่วนมากเขาเข้านอน2 ทุ่มเนาะ ทุ่มครึ่งนี่ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ จะเริ่มกดกันจริงๆอ่ะ6 โมง ส่วนมาก แต่วันนี้มีเด็กน้อย2 คนมากดประมาณ5:30จ้ะ หลังจากนั้นก็ไม่มี6 โมงเลย คืนนี้เด็กก็จะรอแต่ คริสต์มาสนะจ๊ะเพราะว่าฮาโลวีนจบไปแล้ว เอ็มม่าก็ได้ขนมครึ่งถัง ไม่ถ่ายให้ดู บางบ้านก็ให้เยอะ บางบ้านก็ให้น้อย เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้นะบางบ้านเขาไม่เห็นด้วยกับ วันฮาโลวีนเพราะวันฮาโลวีนไม่เป็นของประเทศอะไรจริงๆอ่ะคนนอร์เวย์เขาไม่ได้มีนะจ๊ะ เขาก็บางคนก็บอกว่า บลทุนหรือแบบประมาณว่า จะไปทำตามทำไมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าพี่น้อง เราก็ไปว่าเขาไม่ได้บางคนเขาก็ไม่ให้ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ใครไม่อยากให้เด็กไปกดกิน ไม่อยากให้ขนมเด็กเนี่ยเขาก็จะปิดไฟหน้าบ้านนะจ๊ะ ถ้าปิดไฟหน้าบ้านนี่ก็คือ ถึงจะเปิดไฟในบ้านแต่ถ้าหน้าบ้านเขาต้องประตูปิดนะ เราก็ไม่ต้องไปกดแล้วจ้ะเพราะว่าถ้าไปกดเพิ่นกลับมาออกมา <laughs> ปีนี้ปีแรก ที่แม่มาไม่ได้ไปกดจ้ะเพราะว่าเอ็มมาไปปาร์ตี้ กับบ้านเพื่อนเนาะ5 โมงเลิก5 โมงกว่าเกือบ6 โมงเขาก็ไปเดินกับเพื่อนเขาแม่มากอะ ไม่ได้ไปเดินแล้วจ้ะก็เลยไปอยู่บ้านฟิลิปปา กับพี่แน่จ้ะพาฟิลิปปาแจกขนมให้ขนมเวลาเด็กมากดนะฟิลิปปาก็ตื่นเต้นจ้ะ แล้วก็วันนี้ กะจะไปซื้อขนม มาให้เอ็มม่ากับฟิลิปปา แล้วก็อีเลียนา แจกนิดหน่อยให้ลูกหลาน ไปซื้อของ ซื้อกำลังรอต่อแถว นึกขึ้นได้ว่าลืมซื้อขนม จะไปเอาใหม่ก็ไม่ได้พี่น้องเพราะว่าต้องรีบไปทำธุระเนาะวันเนี้ย ก็เลยบ่ได้เลยนะแม่ ก็เลยไม่ได้ขนมให้เอ็มม่าปีนี้คือพูดง่ายก็คือปีนี้ ที่ไม่ได้เสียเงินซื้อขนมวันฮาโลวีนจ้ะ <laughs> ถ้าบ้านแม่เอ็มม่ามันข้ามถนนมากุดเนาะเพราะแม่ไม่ให้มาแต่แม่เอ็มม่าก็ซื้อทุกปีเห็นไหม ถึงไม่มีใครมากดก็ซื้อทุกปีซื้อให้เอ็มม่า ว่าปีนี้ไม่ได้ซื้อ ประหยัดตังค์ไปได้เยอะ มาว่าแล้วกัน คือปีนึงอยู่บ้านหลังเก่าแม่มากก็หมดทีละ500-600 คูณอยู่นะ ยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ย่างไม่นาน ปิ้งเนาะปิ้งไว้ทำ กินต่อนะ อาหารของเรา ที่บ้านคุณสาวจะกินแต่เนยตัวนี้ด้วยจ้ะ เนยตัวอื่นเพิ่นบ่กิน เพิ่นบ่มัก หลังจากอิ่มแล้วแม่เอม่าก็ยังไม่เสร็จ ภาระวันนี้แล้วจ้ะก็มาหั่นผักกาดขาวแล้วก็มาหั่นแครอทไว้ทำไม่ใช่ไว้ทำปอเปี๊ยะให้พวกญาติกินเลยจ้ะนานๆจะได้ทำให้เพื่อนกินนาทีเนาะจ้ะเนาะญาติคุณสาจ้ะ
Nei,
Eller var bildet som sa det?
Nei, i Irina mamma.
Ja, var det bildet som sa at du var høyere enn mamma?
Nei, så.
Ja, du sa det, ja. På grunn av at bildet viser det?
Ja.
Ok, da er det rett da. At du er høyere enn mamma.
ไปแปรงฟันลูกวันนี้ให้เอมม่าเล่นโทรศัพท์ดุนในจักหน่อยจ้ะเพราะว่าเพิ่นใส่เวลาไปกับการไปกดกินกับขนมเนาะง่วงแล้วบัดนี้ไป หาอาบน้ำแปรงฟันสิมาหายไหนล่ะ
อาบน้ำเหรอ
เอาบ่อาบติเอาบ่อาบก็บ่อาบหั่นน่ะไปเฮ็ดอีหยังซะก่อนก็ได้ไป แต่แม่จะอาบนะเพราะแม่ทำกับข้าวทำ
ตอนนี้เหรอ
ลาซานญ่าเอาอีลาก็ไปตอนนี้แหละเนาะ4 ทุ่มกว่าละ
แม่จะอาบตอนนี้เหรอ
บ่แม่สิอาบมื้อนี้แต่ว่าอีลาไปแปรงฟันก่อน เลือดเนี่ยมันคือหลายแต่มันมึงยกขามาให้แม่มึงดู แม่เลือดมันใส่ลายพอเจ็บติ หื
ไม่เป็นพวกมากฆ่าคน
ว้ายอย่าว่าจังสันไม่ล่ะ ใส่มึงดู มายิ้มมาค่ะคนจังไหนโอ้ยเสื้อแม่ผู้ใดตีนี่ลูกบ่เจ็บติไปแม่จะพาไปแจ้งตำรวจไป
ไม่
หลังจากเอมม่าไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วจ้ะแม่เอมม่าก็จะมาพัดปอเปียจ้า ใส่สามเกลือลงผัดแล้วก็ใส่เนื้อสับลงแล้วจ้ะเนาะ เนื้อสับลงผัดผัก เสร็จแล้วจ้าแม่เอมม่ากะ อัน ใส่ถาดไว้แล้วจ้ะถาดแล้วก็มาเป่าเป่าเป่าให้มันเย็นเย็นแล้วก็ ห่อจ้ะพี่น้องเนี่ยพากไปพากมาก็เสียงแหบไม่รู้เป็นอะไรขนาดพากวันเดียวกัน ห่อละกามันจะมีของแม่มาห่อนี่เป็นรุ่น40ชิ้นเนาะจ้ะเนาะ ห่อก็ไม่ได้สวยหรอกจ้ะแต่ก็พอใช้ได้อยู่ พอห่อแล้วแม่เอมม่าก็ต้องเหลือแผ่นไว้ด้วยจ้ะ แผ่นไว้ให้เอมม่าเพราะว่าเอมม่าอยากจะใส่ชีส ใส่ชีสแต่ว่าไม่เอาฮอทดอกนะแม่ฉันก็คือจะเอาเนี่ยห่อชีส เอาแผ่นปอเปี๊ยะนี่จ้ะ เนี่ยห่อก็ทาไข่ขาวเป็นกาวนะจ๊ะ เนี่ยห่อแล้วยังไม่เสร็จจ้ะ แม่มาก็จะดูว่าไส้เหลือ เยอะไหมแล้วก็จะมาดูเนาะจ้ะว่าแผ่นปอเปี๊ยะเราเยอะไหมบางครั้งแม่มาก็ห่อที่แรกสวยๆจ้ะช่วงสุดท้ายนี่มันเหลือไส้เหลือเยอะก็จะเป็นปอเปี๊ยะอันใหญ่ๆนะจ๊ะ <laughs> บ่งาม อันนี้ใส่ชีสให้เอมม่าจ้ะ ใส่ชีสแล้วก็ให้เอมม่าทอดกิน ก่อนนอนจ้ะเนี่ยใส่ชีสมันก็จะแหลมๆเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะใส่ชีสแล้วก็ใส่ไส้ปอเปี๊ยะน้อยหนึ่งจ้ะ ห่อให้เอมม่าสองใส่ชีสไส้ปอเปี๊ยะหน่อยหนึ่งแล้วก็ใส่ชีสสองอันเป็นสี่จ้ะ เนี่ยทอดเสร็จแล้วเอาลงไปให้ป้าก่อนเลยจ้า ขอบคุณทุกคนเลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย